สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่channel ของเกดนะคะ วันนี้เกดจะพาเพื่อนๆมาปลูก conophytum กันนะคะ ตัวนี้สาม สามตัวนี้นะ เกดปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่า เกดจะเอามาปลูกเพิ่ม เพราะว่าเกดเพิ่งได้ต้นไม้มาใหม่นะคะ ถ้าใครที่เคยดูคลิปโคโนของเกดนะ เกดที่ มีการตัดรากหรืออะไรนั่นลงไปอะค่ะ อันนั้นก็คือเกดใช้วิธีปลูกแบบทางของเกาหลีเขานะคะ เห็นเขาเล็มๆรากนะ ตัดรากออกแล้วก็เอาลงปลูกเลยนะคะ แต่วันนี้เกดจะมาเป็นวิธีของเกดแล้วก็ที่แบบทดลองหลายๆวิธีแล้วรู้สึกว่าเออวิธีนี้ก็ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็เลยอยากจะลองมาแชร์กัน แล้วก็ จากการที่แบบว่าเกดได้คำแนะนำจาก เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มที่เขาเลี้ยงอ่าโคโนมาก่อนหน้านะคะ เขาก็ให้คำปรึกษามาแล้วก็ลองทำตามคำแนะนำคำอะไรอย่างนี้ของเขาดู แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเค ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อันดับแรกนะ ถ้าเพื่อนๆได้โคโนมานะคะ เกดจะแนะนำให้เพื่อนๆไปแช่ บี วัน ก่อนนะคะ บี วัน เนี่ยเกดก็จะขึ้นให้เป็นภาพตรงนี้นะคะ คือแต่ละตัวมันจะมี มันจะมีส่วนผสมอัตราส่วนอะไรอย่างเงี้ยที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าถามว่าใช้ได้ทุกตัวไหม มันก็ใช้ได้ทุกตัวนะคะ แต่โดยส่วนตัวที่เกดใช้ เกดจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเกดรู้สึกว่ามันหาซื้อง่ายนะ หาซื้อง่ายสั่งใน Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ย อะไรก็มีนะคะ ดินที่ใช้ปลูกโคโนนะคะ เกดจะใช้เป็นเนี่ยหินภูเขาไฟ พีทมอสนะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่มีทรายหยาบนะคะ เกดแนะนำให้ใส่ทรายเพิ่มไปให้เขาด้วยสัก สักสองส่วนนะ จากดินปกติที่เราเคยผสมกันที่เกดบอกทุกสูตรเลยนะคะ ที่ภูเขาไฟหนึ่งส่วน พีทมอสหนึ่งส่วนนะ ถ้าโคโนเกตแนะนำให้เพิ่มทรายหยาบไปให้เขาสักสองส่วนนะคะ แต่ว่าใน pot เนี้ย pot ที่เกดถ่ายอยู่ตอนนี้คือ ทรายหยาบของเกดไม่มีนะคะ เกดก็เลยใช้แค่สองอย่าง ก็คือหินภูเขาไฟกับพีทมอสลงปลูกเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆได้โคโนมานะคะ แล้วเอา conophytum เนี่ย เอารากเขานะคะ ไปจุ่ม บี วัน ล้วนนะคะ นับสัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ แต่ไม่ใช่นับเร็วแบบนี้นะคะ ก็นับประมาณ สิบ วินะคะ แล้วก็เอาเขาขึ้นมาผึ่งลมไว้นิดนึงนะคะ เมื่อผึ่งลมเสร็จแล้วนะ ก็ เนี่ยค่ะ เอาเขามาลงปลูกเลย ให้หาใช้ไม้แหลมๆหรืออะไรหน่อยนะคะ แล้วก็จิ้มไปนะคะ เอาตรงที่ ที่แบบว่า ให้เขาลงไปนิดนึงนะ แล้วก็เอาดินกบๆเขาหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าพยายามอย่าอย่ากดรากเขาลงไปนะคะ ไม่งั้นเอ่อรากเขาจะได้รับการกระทบกระเทือน แล้วมันจะทำให้รากหัก หรือว่ารากมันมาไม่ค่อย มันมาไม่ค่อยง่ายอะ มันจะทำให้มันมายากขึ้นนะคะ ที่เห็นดินเปียกๆอยู่เนี่ยคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ ดินมันค่อนข้างจะชุ่มหน่อย เพราะว่าไอ้พวกนี้เกดเอาไปปลูกแล้วสามต้น อันนี้นะคะ เป็นรากที่จุ่ม บี วัน เดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะ ไปจุ่ม บี วัน มานะคะ เขาก็ยังไม่มีรากแบบนี้เลย อ่า เอาปักเขาลงไปค่ะ ตรงไหนก็ได้ พยายามอย่าให้ตัวน้องไปไปโดนดินนะคะ เพราะว่าเกดรู้สึกว่า ถ้าเราเอาตัวเขาไปโดนตรงดินที่มันเปียกๆหรือแฉะๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ตัวช้ำหรือว่าเป็นรอย บางบางสายพันธุ์ที่ ที่เนื้อเขาบางๆหน่อยอะค่ะ มันจะทำให้เขาแบบ ช้ำช้ำได้ง่ายอะ แล้วก็จะไปซะส่วนใหญ่ โอ้ย หลุดมือ ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเกดไม่ได้ใส่เขาเลยนะ แต่ถ้าใครอยากใส่ก็ใช้ได้นะคะ เกดแนะนำให้เป็นพวกธรรมชาติแล้วกันนะ แต่ใส่ให้ในปริมาณที่น้อยหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะเกดรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็น อ่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ เกดก็ปักลงไป เพราะว่าเอามาปักรวมกันนะคะ ที่จริงอะ ถ้าเรามี มีพอร์ตเยอะ มีพื้นที่ในการปลูกเยอะ เราไม่ต้องเอาเขามาปักรวมกันอย่างนี้ก็จะดีมากเลยนะ มันจะคุมน้ำได้ง่ายกว่า แบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ หลังจากที่ปักเขาเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆเอาเขาไปตั้งไว้ในที่ที่แบบว่า ยังไม่ต้องโดนแดดมากนะ เพราะว่ารากเขายังไม่เดิน แล้วก็ให้ใช้น้ำ ให้ให้น้ำเขาทางทางทางอ่าไอ้นี่นะ ทางใต้กระถางนะคะ เพราะเกดรู้สึกว่าพอเราลดไปอย่างนี้มันจะ มันจะทำให้เอ่อ ไปค้างอยู่ตรงซอกใบเก่าบ้างอะไรบ้าง แล้วมันจะทำให้เขาตายง่ายมากเลยนะคะ ก็ให้น้ำเขาผ่านใต้กระถางตรงนี้นะ แล้วก็ในสองอาทิตย์แรกนะคะ พยายามอย่าให้ดินแห้ง ให้มันมีความชื้นอยู่ในดินนะคะ แต่ว่าไม่ต้องให้มันแฉะนะ แล้วรากเขาจะมาไวมากเลยค่ะทุกคน แล้วถ้าสมมติว่ามันมันเลยสองอาทิตย์นี้มาแล้ว ค่อยเอาให้น้ำเขาแบบอาทิตย์ละครั้งนะคะ แต่ว่าก็อย่าอย่าให้เยอะนะ พยายามดูว่าถ้าสำหรับเกดอะเกดจะให้อาทิตย์ละครั้ง แต่เกดก็จะดูว่า เอ้ย ต้นเขามันหิวน้ำหรือยังอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้หนึ่งอาทิตย์ครั้งหนึ่งอาทิตย์ครั้งแบบเป๊ะๆอะถ้าเขารู้สึกแบบอาการเหมือนหิวน้ำเกดก็ถึงจะให้นะคะ แล้วก็ถ้าต้นไหนที่ยังรากไม่เดินหรือว่าเพื่อนๆเขาเดินแล้วในพอร์ตนะคะ แต่ว่าต้นไหนที่รากไม่เดินอะคือเกดจะขุดออกมาแล้วก็แยกอีกที เกดจะเอาไว้ในดินที่นี่ก่อน <coughs> ในดินที่แบบว่าชุ่มๆอยู่อะ แต่ว่าไม่ให้มันเปียกนะ แล้วก็ค่อยมาคุมน้ำพยายามแบบให้น้ำเขาแบบไม่ให้ขาดอีกทีนึงเพื่อให้ความชื้นนะคะ มันไปโดนรากเขาแล้วก็ แล้วก็มันจะได้แบบ รากมาไวขึ้นนะ เกดไม่รู้ว่าเกดพูดรู้เรื่องหรือเปล่านะคะ คือประติดประต่อไม่ถูกนะ อ่ะเดี๋ยวนึกก่อนมีอะไรอีก วิธีให้น้ำอ๋อหลังจากที่สองอาทิตย์ที่เขารากมาแล้วนะคะ ก็ให้ตั้งเขาโดนในแดดปกติได้เลยนะ ใครมีคำถามสอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์นะคะ เกดอาจจะพูดวกไปวนมาจนเพื่อนๆไม่เข้าใจนะคะ อืม แล้วก็เรื่องของอะไรอีกนะสำหรับ น้ำนะคะ ที่เกดใช้รดเขาเนี่ย คือในในสองอาทิตย์แรกช่วงที่รากยังไม่มาใช่ไหมทุกคน เกดจะใช้เป็นอ่า เป็นยากันลา ยากันลาผสมในน้ำนะคะ เกดผสมให้ข้นๆเลยนะคะ แล้วก็เอามาลดให้เขา แต่ถ้าหลังจากสองอาทิตย์ที่เขารากมาแล้ว คือเริ่มเห็นรากขาวแล้วนะคะ อาทิตย์หลังจากนั้นที่เกดจะลดให้เขาเนี่ย เกดจะใช้เป็น น้ำแต่ว่าผสม พวก บี วัน หรือว่าอะไรที่มันช่วยในการเร่งราก หรือช่วยในการเจริญเติบโตบำรุงรากของเขานะคะ เกดก็จะผสมแล้วก็ให้น้ำผ่านตัวนั้นนะ แล้วก็สำหรับกันลานะคะ เกดก็จะฉีดให้เขาโปรยๆนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งจะฉีดอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าน้องๆผัดใบหรืออะไรเงี้ย เกดก็จะศึกษาวิธีแล้วก็จะมาแนะนำอีกทีนึงนะ เพราะว่าเกดยังไม่เคยเลี้ยงโคโนถึงผัดใบเลยนะคะ ที่เลี้ยงเลี้ยงมาก็มีแบบว่า เอามาเลี้ยงบ้างนะคะ แล้วก็ รอให้รากมันมารอเขาเจริญเติบโต แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีลูกค้ามาถาม ถามซื้อก่อนซะส่วนใหญ่นะคะ มันก็จะทำให้แบบเกดยังไม่ได้เห็นการเจริญเติบโตของเขาแบบครบวงจรชีวิตเขาในหนึ่งปีนะคะ <coughs> แต่มีโคโนอีกประเภทหนึ่งอะค่ะ โคโนลุยเซีย เดี๋ยวตัวนั้นน่ะ เกดรู้สึกว่าน้องเลี้ยงยากมากเลยนะคะ ใครที่เคยเห็นหน้าเขาเดี๋ยวเกดจะขึ้นให้ดูนะ คือตอนนี้เกดมีโคโนลุยเซียแหละ แต่ว่าอยากจะทำคลิปให้ดู แต่มันเป็นของที่ที่เกดดูแลให้ลูกค้าอยู่ไง ก็อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็จะได้ส่งส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเกดไว้หาต้นใหม่มาได้นะคะ เกดจะทำคลิป แล้วก็วิธีแนะนำที่แบบว่า เลี้ยงเลี้ยงเขาไปด้วยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนนะ นี่ถ้าใครยังเห็นรอยตรงนี้นะคะ คือเนี้ยมันยังมีร่องรอยของกะลาที่เกดผสมข้นๆแล้วเอาให้ทางใต้กระถางอยู่นะคะ แล้วก็ <coughs> จะสังเกตได้ไงว่าน้องรากมาแล้วนะคะ เกดจะ เอาให้ดูต้นนี้ ต้นนี้รากยังไม่มาเลยนะคะ มันไม่เห็นน่ะ น้องยังไม่ตึงเลยนะคะ ต้นนี้ เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นรอยเหี่ยวๆของต้นนี้ไหมคะ ต้นนี้ ต้นนี้ นี่นี่นี่ นี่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  ต้นนี้นะคะ เห็นร่องรอยเหี่ยวๆของเขาไหม อันนั้นคือแสดงว่าน้องรากยังไม่มานะคะ เพราะน้องไม่ตึงเลย ส่วนต้นนี้ที่ปลูกพร้อมกันนะ น้องตึงมากเลยนะคะ เนี่ยต้นเนี้ย ต้นนี้คือรากน่าจะเริ่มมาแล้วนะคะ เนี่ย นี่หัวเขียวๆเนี่ยคือรากน้องก็น่าจะเริ่มมาแล้ว เพราะว่าน้องตึงจากแต่ก่อนนะคะ ที่เอาลงปลูกนะ ถ้าจะรู้ได้ไงว่ารากมาหรือไม่มานะคะ ให้สังเกตดูตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะคะ เพื่อนบางคนเขาอาจจะบอกว่าเอาลงโคโนปลูกดินยาวๆเลย ไม่ต้องไปยุ่งกับเขามากนะคะ พอรากเดินเนี่ยอาจจะแบบเอาวางปลูกเข้าต่ออะไรอย่างนี้เลยนะ เพื่อที่จะไม่ให้รากเขาชะงักนะคะ แต่สำหรับเกดอะพอมันปลูกไปแล้วแบบเออต้นเขาเริ่มตึงนะอะไรนะ เกดจะขุดขึ้นมาค่ะทุกคน ประมาณสักสองอาทิตย์กว่าๆ เกดจะค่อยขุดขึ้นมาเช็คดูว่าเฮ้ยมันมีรากขาวๆไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเอาเขาไปปลูกในพอตแยกจากกันนะคะ คืออันเนี้ยอนุบาลไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่วิธีที่ทุกคนสะดวกแล้วก็เห็นว่าเออน่าจะใช้แบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าการปลูกโคโนหรือว่า การปลูกโคโนหรือพวกไรท็อปอะไรพวกนี้นะ เกดรู้สึกว่า มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละที่ของแต่ละบ้าน แล้วก็วิธีของแต่ละคนนะคะ ว่าเราทำวิธีไหนออกมาแล้วมัน work สำหรับเขา เราก็ใช้วิธีนั้นแหละค่ะ สำหรับสำหรับที่เราคิดว่ามันดีที่สุดอะนะ อ่า ใครมีคำถามสอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์นะคะ ตอนนี้ฝากร้านของเกดด้วยนะคะ ร้านเต้าอ้วนปลูกต้นไม้ขึ้นให้เหมือนเดิมตามนี้นะคะ สอบถามต้นไม้ที่ที่อยากได้มาได้ก็ได้นะ เพราะว่าลูกค้าบางคนนะคะ คือ สอบถามมาว่ามีต้นนั้นต้นนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ช่วยหาให้หน่อย ถ้าอยากได้เกดก็จะไปหาไขว่คว้ามาให้นะคะ แต่ขอร้องอย่างเดียวเลยอย่าเท อย่าเททางร้านเราเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ <coughs> ส่วนใหญ่ที่เป็นงานพีอะค่ะ มันจะราคาสูงมาก เกดก็ไม่ได้คิดกำไรเยอะเลยนะคะ ก็รบกวนอย่า อย่าเทร้านเราอะไรประมาณนี้นะ ขอร้องนะคะ อ่า มีอะไรอีกอ่ะ ให้น้ำ ให้แสง ดินเรียบร้อยแล้ว ราก อืม ก็น่าจะมีประมาณนี้ละค่ะ ถ้าสำหรับเกดระหว่างโคโนกับไลทอปเนี่ย เกดชอบโคโนมากกว่า เพราะรู้สึกว่าเขาอึดมากกว่านะคะ แบบว่ามัน ทนน้ำ ทนแดด ทนอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าไลทอปเยอะเลยนะ แต่ราคาเขาก็ค่อนข้างสูงกว่าไลทอปเหมือนกันนะคะ มันรากโคโนเนี่ย มัน มัน ถ้าสำหรับเกด เกดรู้สึกว่ามัน มันก็ไม่ได้มายากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าต้นที่มันแบบมายากจริงๆอ่ะ น่าจะเป็นแบบ เห็นแล้วคือรากมันแห้ง รากมันปุ มันกรอบหมดแล้วอะค่ะ เหมือนว่า บางร้านหรือว่าบางฟาร์มอะไรเงี้ย ที่เขาส่งมาให้เกดรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า เขาเอาน้องขึ้นมาจากดินนานเกินไปอะค่ะ มันเลยทำให้ระบบรากเขาอะมันเสื่อมไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ อย่างนั้นน่ะ คือถ้าเราเอามาปลูกอะ คือมันจะขุดจะเอารากเขามายากแล้วก็ลำบากจริงๆค่ะ เพราะว่า เหมือนระบบมันเสื่อมไปแล้วอะ แล้วไม้มันก็ค่อนข้างจะแบบ จะอดอาหารนานแล้ว เขาก็เหมือนคนนะที่รู้สึกแบบอ่อนแอบ้างอะไรบ้าง คืออดข้าวนานๆอะทุกคน แล้วกว่ามันจะแบบ จะขุนจะดึงให้มันกลับมาเป็นไม้ที่สมบูรณ์อย่างเงี้ย มันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน ถ้า ถ้าเจอไม้แบบนั้นนะคะ แล้วเพื่อนๆตัดใจ คือเกดอยากจะให้มองว่า เออ ไม้พวกนั้นน่ะ มัน มันสุขภาพไม่แข็งแรงนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดใจ คือน้องๆไม่ได้เลี้ยงยากแบบนั้นนะคะ น้องๆยังน่ารักอยู่นะ อ่ะนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับคนที่ชอบเขาก็ ชอบจริงๆนะคะ แล้วก็ลองหาร้านที่ซื้อหรือที่เราจะ จะเอาซื้อน้องมาเลี้ยง รับน้องมาเลี้ยงเนี่ย เอาเป็นร้านที่ค่อนข้างไว้ใจหน่อยนะคะ ไว้ใจก็คือแบบเช็คสภาพไม้หรือถ้าไม่แน่ใจก็ลองถามกับทางแม่ค้าขอภาพปัจจุบันขอดูระบบราก ของเขาหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วไว้วันหลังเกดก็ค่อยจะมาบอกวิธีในการเลือกซื้อหรืออะไรอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อนะคะ เราไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะสำหรับคนที่สงสัยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย